สวัสดีนะครับ วันนี้งานติดตั้งนอกสถานที่นะครับ คันนี้มา ติดตั้งให้ลูกค้าที่บ้านนะครับ เป็นเบนซ์นะครับ S สามห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ติดตั้งกล้องรุ่น Z หนึ่งร้อย นะครับ เราไปดูการติดตั้งด้านในกันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ Mercedes-Benz นะครับ ติดตั้งนะครับกล้องหน้านะครับ แล้วก็กล้องหลังนะครับ ตัวนี้นะครับให้ความคมชัดสูงนะครับ แต่ว่าถ่ายจากโทรศัพท์ก็จะประมาณนึงนะครับ อ่านี่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องทำเป็นกล้องถอยจอดนะครับ เพราะว่าไม่อยากยุ่งกับระบบไฟนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับ อันนี้เป็นกล้องหลังนะครับ ก็บันทึกทั้งหน้าและหลังพร้อมกันนะครับเรามาดูงานจัดเก็บสายไฟนะครับ ตัวนี้ผ่านช่องจุดบุหรี่นะครับ จัดเก็บสายไฟในซ่อนนะครับ ไม่ได้เจาะตัวรถใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ ล้อไปตามขอบประตูขึ้นมาเลยนะครับ ผ่านช่องเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ผ่านเข้ามาถึงกล้องนะครับ ส่วนสายกล้องหลังเนี่ย นะครับล้อไปตามนี้เลยนะครับ ขึ้นด้านบนนะครับ ล้อไปตามขอบยางนะครับ แล้วก็ออกไปด้านท้ายของ ของตัวรถนะครับ ไม่เห็นนะครับ สายไฟในรถเนี่ยไม่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เจาะใดๆทั้งสิ้น เรามาดูตำแหน่งยึดกล้องนะครับตำแหน่งยึดกล้องอยู่ด้านนี้นะครับ การจะเก็บสายไฟเนี่ยก็เก็บเข้าไปด้านในทั้งหมดนะครับ จะมองไม่เห็นเลยนะครับ เข้ามาด้านในทั้งหมดนะครับ ผ่านขาตัวนี้นะครับ แล้วก็เลาะเข้าไปด้านใน นะครับ สนใจนะครับ งานติดตั้งดีๆแบบนี้ต้องกล้องติดรถยนต์ร้านอยู่รังสิตเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ